เพราะว่ากิฟจะชวนมาดูสี่หนุ่มจาก The Fournalist ค่ะ หลังจากออกจากบ้าน เอ เอฟ เขาก็มีซิงเกิลใหม่นะคะ บอกเลยว่าสาวๆ ห้ามกระพริบตา เพราะว่า เอ็ม วี ที่จะให้ดู เขามีโชว์ซิกแพคด้วยคุณ ซึ่งแจ็คอาจจะต้องไปหลบอยู่นู่นเลยอะหน้าอสมท
ยอมยอมยอมถ้าเจอ
คุณไม่ควรคุณไม่ควรอยู่ เดี๋ยวมาฟังเพลงกันค่ะกับ
ครับผม
แม๊กซ์ มาริว เบนซ์ และโบ๊ทค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ใครบอกนางฟ้าอยู่บนสวรรค์คงไม่ใช่เรื่องจริงใครบอกเจ้าหญิงมีแต่ในหนังคงไม่เคยพบเธอ
นี่ไงนี่ไง
จนตัวเป็นไปแล้ว
งดงามเกินใคร
โอ้เธอมาจากไหน
สบตาเท่านั้นเธอได้ใจฉันไปโดยไม่รู้ตัวตกอยู่ในกำมือเธอหมดแล้วไม่มีทางรอดใด
ยิ่งมองนานนาน
ยิ่งทำให้หวั่นไหว
ยิ่งใกล้เข้าไป
ยิ่งทำให้หลงไหล
ให้ห้ามใจตัวเองคงจะไม่ทันเธอกำลังทำฉัน คลั่งไคล้ ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ โอ้ ลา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 โอ้ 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 ลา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 
บอกอย่าใจร้ายกับคนไม่มีใคร คืออย่างน้อยๆได้ช่วยทิ้งลายไว้
ให้ฉันได้พิมพ์ไป
บอกเธอว่า good night
ให้ฉันได้รู้ที
เธอชอบคนแบบไหน
ให้ห้ามใจตัวเองคงจะไม่ทันเธอกำลังทำฉัน คลั่งไคล้ ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ให้ฉันรักเธอด้วยคน
ไปเลยดีกว่า winner ของเราครับผม one two three go โอ้โห นี่
ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้
ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอ baby oh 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 ให้ฉันรักเธอด้วยคน oh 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 baby oh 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 baby oh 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 baby oh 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 na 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 na.
ขอต้อนรับนะครับ The Fournalist นะครับผมคุณแม็ก
และนี่
มาเร็ว เบนโบน เอ เอฟ สิบสองครับผม
สวัสดีครับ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 
กินมากินมา
เอาจริงๆป่ะระหว่างที่ร้องอะแทบไม่รู้เลยว่าแฟนคลับยืนอยู่ตรงนี้แฟนคลับแบบเป็นระเบียบมาก
ก็เธอน่ารักเออเออเออ baby
นี่เพลงเดียวกันปะเนี่ย
เพลงอะไรไปนะ
โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ที่คุณร้องอะเออ
เฮ้ยผมชอบผมชอบจังหวะตอนที่เขาออกมาเต้นนะครับคุณแม็กนี่เพราะคุณแม็กเนี่ยเขาได้ฉายาก็คือนี่ฉายาซิกแพคขาแดนใช่ไหมครับ
เพลงน่ารักมาก อ่า
โอ้โห
คุณแม็ก
อ๋อคุณคุณซิกแพคเลยเหรอ
คุณมีฉายาคุณมีฉายาใช่ไหมครับคุณแม็กครับ
อ๋อเหรอ ชอบเล่นกีฬาเหรอคะชอบออกกำลังกาย
ชอบออกกำลังกายครับใช่
ออกกำลังกายแล้วรู้สึกไงกับฉายานี้ครับผม
อ๋อ
ก็จริงๆก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราชอบเต้นชอบออกกำลังกายจริง
อ้าวถ้าชอบเต้นแบบนี้ผมมีคนที่ทำให้คุณเนี่ย
ตายแล้ว
featuring ด้วยครับผมในการเต้นเพราะคนนี้เนี่ยเขากำลังมาเลยครับฉายา
เต้นอีกแล้ว
ๆอ๋อ
ในการเต้นเขาเนี่ยคุณกุ๊บกิ๊บ
อ๋อ
ตายแล้ว
คุณกุ๊บกิ๊บนะครับ คุณคุณเต้นกับเขาหน่อยนิดนึงนิดนึง
ทำไม เต้นเต้นหรือยังไงเต้นเหรอ
เต้นครับผมก็คือเขาเนี่ย
เต้นแล้วถ้าขาพลิกก็ล้มมาอีกทำไงอะ
มีซิกแพคอยู่แล้วใช่ไหมแม็กแม็กเนี่ยอุ้มกุ๊บกิ๊บแล้วก็เต้นไปโอเคไหม
ฮะ
โอ้โ
แฟนคลับโอ
เฮ้ย
ห
เคไหม
เราตัวหนักนะเราหนักตูดอะ
ลองดูลองดูเพื่อนไป
ไหวเหรอ ขอโทษนะคะทุกคนคุณไหวเหรอ
อุ้มไงอะ
อุ้มยังไงปกติคุณอุ้มผู้หญิงคุณอุ้มไงอะ
ก็ต้อง
อ๋อ
เออ
เออ
ช้อน
ไม่ได้
ช้อนช้อน
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวโป๊เดี๋ยวโป๊
อยากจะรู้ว่าแข็งแรงจริงหรือเปล่าลองดูอ่ะ
ลองดูครับ
ได้ใช่ไหมคะแฟนคลับ อ่าได้เอาดิ
ได้
ยกเลยเออลองดูอ่ะจะรู้ว่าแข็งแรงขนาดไหนจริงจริงหรือเปล่า
ลองดู พออุ้มปุ๊บเพลงมาแล้วคุณเต้นเลยนะครับ
เต้นเลยนะอ่ะ
เต้นเลยใช่ไหม
อ่ะโอเคหนึ่งสองลุงแม็กลุงแม็กไหวไหมมีคนถามอ่ะเอาเลยไหมคะ
ลุงแม็กไหวไหม
เปิดเพลงมาพี่ออเปิดเพลง
ลุงแม็กไหวไหม
เปิด
มาอุ้มเลยครับ
อ่ะโอเค
อุ้มอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่โป๊ครับ
อ่ะอุ้ม อุ้ยคุณคุณคุณ
โอ้
คุณคุณเป็นคนนะคะคุณเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หนักไหม
ไม่หนักครับ
จริงเหรอโอ้ยตายแล้วเขาแข็งแรงมากเลย
เบามาก
เราเล่นเต็มไปอ่ะเราอ่ะเล่นเยอะไปบี้ยังไงบี้
คุณอ่ะ เน่ เน่มา ไหวปะ
ใคร
อ่ะแม็ก
ไหวไหว
เต้า
จริงปะเนี่ย
แม็กจริงเหรอ
ไหวไหวเท่าไหร่อะเท่าไหร่
ร้อยร้อย
เดี๋ยวลองลองดู
อ้าวทำไมร้อยหนึ่งล่ะ
เอ้าลืมลืมลืม
อ้าวอ้าวหลุด
เก้าสิบเก้า
ไหวปะถามจริง
ลองต้องต้องต้องลองต้องลอง
ลองไหมอ่ะลองลองอ่ะลองอีกทีแม็ก
ลองดูลองดู
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อย
มา ไหวไหวไหว
อ่ะเดี๋ยว
อย่าดีกว่าผมอุ้มพี่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมตื่นต้องต้องต้องตามรถโรงพยาบาลให้
เดี๋ยว
ผมเต้นแล้วผมอุ้มเขาดีกว่า
แม็กด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไหวเหรอ
โอ้
ไหวอ่ะเปิด
โอ้โหไม่ไหว
บอกเลยไอ้คนโดนอุ้มก็เก่งด้วย
ไม่คุณมันไม่ใช่
จริงเหรอ
มันไม่ใช่แค่คุณ
เฮ้ยมันยากมันยากนะ
มันไม่ใช่แค่คุณอ้วนแล้วคุณจะยกใครก็ได้ คุณกล้ามเนื้อคุณอ่ะ มันต้อง
เออคุณด่าผมอยู่อ่ะต่อเลย
อ่าคุณต้องแข็งแรงด้วย มีคนนึงเขาบอกว่าเป็นคนบ้าพลังเหมือนกันเมื่อกี้ไงโบ๊ท
นี่นี่
โบ๊ท
เขาบอกว่าคุณชอบปั่นจักรยานไปมหาลัย
อ๋อ ใช่ครับ
บ้านคุณอยู่ไหนคะ
อยู่วัชรพลครับ
แล้วคุณปั่นไปมอเกษตร คุณทำได้ยังไงคะ
ใช่ ก็ถามว่าไกลไหมมันไม่ไกลครับแต่ว่าอย่างเดียวคืออันตรายคือรถครับรถมันเยอะนิดนึงแต่ว่าเราปั่นเพราะว่าแบบในมอมันที่จอดไม่มีฮะ
แล้วเราใช้เวลานานแค่ไหนอะปั่นไปครั้งนึงอะ
ประมาณสามสิบนาทีมั้งครับ
จริงมะเนี่ยเร็วเร็วเหมือนกันนะ
มันคือมันเร็วเร็วรถมันติดไงฮะตอนเช้าเช้าเราปั่นไปมันจะแบบเร็วถึงเร็ว
แฟนคลับเคยเห็นเคยเห็นคุณโบ๊ทปั่นจักรยานยังคะ เคยเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับเงียบกริบเลยฮะไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมคะ ไปดักรอค่ะวันหลังไปดักรอค่ะหน้ามหาลัย
ไอ้โบ๊ทถอดแว่นปั่นหรือเปล่าจำไม่ได้
<laughs> อย่าแซวเรื่องนี้อย่าแซวเรื่องนี้อย่าแซวเรื่องนี้
ใส่แว่นใส่แว่น
ไม่ไง
ใส่แว่นใส่แว่น
โอ้
ไอ้แต่ใน เอ็ม วี เขาเนี่ยเพลงเอ่อรักต้องการอยู่กับเธอเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเรื่องราว เอ็ม วี นี่คือจีบผู้หญิงใช่ไหมครับผม
จีบผู้หญิงครับ
ใช่ครับ
จีบผู้หญิงครับ
สี่คนเลย
สี่คนนี้นี่
จะเป็นคนละสไตล์
แย่งกันเหรอหรือยังไง
แย่งกัน
แย่งกันแย่งครับ
แย่งกันแย่งกันแย่งกัน
สี่คนนี้ใครมั่นใจว่าแต่ละคนเนี่ยจีบผู้หญิงได้เก่งกว่า
เอาเอาเป็นว่าแล้วแต่แล้วแต่คน
ใคร
ใช่ครับ
บางคนก็
แฟนคลับว่าใครแฟนคลับว่าใครคะ
ใครครับว่าใครครับ
ดูจากท่าแล้วคิดว่าใคร
ฮะ
เอ้วันนี้แฟนคลับดู
อะไรนะ
แม็กอะ
เออเออ
วันนี้แฟนคลับดูเรียบร้อยเรียบร้อยกันด้วย
ดูห่วยมากเลยอะครับ
เออแฟนคลับ เบนซ์เหรอเบนซ์
เบน
เบนซ์ครับ
เน้นนะ
อ่ะถ้าเบนซ์อ่ะเรางี้เราให้แข่งกันจีบกุ๊บกิ๊บครับผม
ยากมาก
จีบกุ๊บกิ๊บ รางวัลคืออะไรรู้ไหมครับจูบปากแจ็คครับผม
ยังไง เอ้ย
ถ้าใครชนะ
ฉันว่านะจะไม่มีใครพยายามจะจุ
พูดเล่นพูดเล่นเลย
จะจีบให้ติดเลย
หอมแก้มหอมแก้มบอกอ่ะ
เปิดเพลงด้วยเปิดเพลงเขาด้วยแล้วดูว่าใครลีลาเด็ดสุด
เออ ตกลง
ให้แฟนคลับเป็นคนตัดสินใจโอเคไหมคะโอเคไหมคุณกีด
โอ้โห
แต่เต้นคุณดิเต้นตรงคุณดิ
เออได้ได้ดิ
อ๋อให้เต้นเหรอ
เปิดเพลงมาเปิดเพลงมาเปิดเพลงเขามาเมื่อกี้นี้อ่ะ
เออ
เบน
เริ่มเลยคุณ
เต้นเหรอครับ
คุณเต้นมาเลย
เพลงนี้ด้วย
อะไรก็ได้
คุณเอาเลย
ขอเพลงโจโจ้ถนัดกว่า
จีบเลยจีบเลยจีบเลย
จีบยังไงผู้หญิงเดินมาละ สมมุติว่าสวย
ครับสมมติว่าสวย
สมมุติว่าสวยเดินมาเออคุณจะจีบยังไงคะคุณจะเดินเข้าไป
คุณจะเล่นยังไงก็ได้คุณจะเล่นอย่างงู้นอย่างนี้หรือคุณจะเล่น
อ๋อเล่นเล่นได้หมดเลยใช่ไหมครับ
คุณจะเป็นผู้หญิงฉันไม่จีบเธอหรอกอะไรก็ได้
อ๋อ
เออแล้วแต่คุณ
อ่า
เล่นได้หมดเลยค่ะไม่ได้ว่าค่ะ
เล่นได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ
เอาเลยครับ
ฝากหน่อยครับ
เพลงต้องเปิดดังกว่านี้อีกหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
เอาเลยนะครับเอาเลย
อ่า
ครับ
นะครับเย้เอาเลยนะครับ
เอ อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ถึงเนื้อถึงตัวจริง
ชื่อกุ๊บกิ๊บค่ะ
ชื่อกุ๊กกิ๊บเหรอฮะ
เบาหน่อยไม่เบา
เอ่อมีไลน์ไหมครับ
ไม่เล่นค่ะ
หมายถึงท้องหน้าท้องอะมีไลน์ไหมครับ
เอ้า
โอ้นี่โอ้
เอ้า
อันนี้เป็นวิธีจีบแบบ
ให้ให้ยืมให้ยืมฮะ
แบบเป็นมุก
จะได้ขำ
คอฮันคอเออ
เป็นมุกเป็นมุกแบบน่ารักอ่ะหนึ่งคนเอาไว้ในใจ
ใช่ อันนี้เป็นฝั่งมุก
อ่ะ
มุกแนวมุกอ่ะต่อไปแม็ก
แนวมุกแนวมุก
แม็กมาค่ะ
อ่ะฝากหน่อยครับ
อ่าครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
กินน้ำสมมติกินน้ำ
ลากไป
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๊บกิ๊บค่ะ
ไปไปด้วยกันเลยดีกว่า
เอ้า คุณไม่คิดคุณไม่คิดจะรอเลยเหรอ อ่าใครอีก
ไปเลยเดี๋ยวช้า
อ่ามาริว
โอเคโอเคอ่ะต่อไปครับ
ริวค่ะ
เอาฝากก่อนฝากก่อน
สรุปริวมาเงียบ
ริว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 
เฮ้ยผม
ๆดูริว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชอบอะ
จะจับมือเหรอเออชอบชอบอ่ะ
ฮะ จับได้เหรอ
จับได้
แล้วก็จับอะ
เออจีบไหมคะ
จีบได้ปะล่ะ
จีบได้ค่ะจับนี่ผัวมาด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ได้เจียบผัว
เฮ้ยริว
อันนี้อันนี้
เอาไปเลยลูก
ครับ
นี่ขี้อายแน่เลยขี้อายไหมคะริวเป็นคนขี้
ไม่
โอ
อายไหม
ครับไม่ครับ
้
จริงเหรอ
เฮ้ย
ไม่ไม่
แต่ริวดูดูขี้อายอ่ะริวดูสั่นน่ะ
ฮะ
อ่ะถึงโบ๊ทอ่ะ
ครับ
นี่แหละสาย
โบ๊ทเหรอ
โอ้แล้วนี่
คนนี้แหละ
นี่
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่ตัวเดือดเนาะอ่ะ
ตัวนี้ตัวเด็ดเลย
เป็นอะไรที่สดมากนะครับ
อืม
ก็ถึงว่าจะไม่ได้หล่อเหมือนบี้นะครับ
โอ้ย
แต่ว่าหน้าผมก็บี้นะครับ
อันนี้มันมุกตรงไหน
เขาขำเห็นไหม
แล้วไม่แต่เราอยากรู้ว่าทุกคนดูมีสไตล์การจีบสาวที่ไม่เหมือนกันแต่ทำไมแบบ
เออ
คุณถึงแบบได้มารวมกันแล้วก็แบบทำเพลงนี้ขึ้นมาได้อ่ะ
อืม
ทำไม
ก็
แล้วตอน
คุณต้องการจะสื่อ
จริงๆพวกเราเป็นสี่คนสุดท้ายในบ้านนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เอฟก็คือแบบเขาเห็นเราอยู่ด้วยกันแล้วมันน่าจะน่ารักดีมั้ง
ใช่
ใช่ครับเคมี
อ่าน่า
เขาก็เลยอยากให้
ตรงกัน
รักดีสิไม่
เออ
อ่ะน่าไม่มั้งน่ารักดี
มั้ง
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักอ่า
ดี ดูเคมีตรงกัน
เออ
ย่าเคมีตรงกัน
และในเอ็ม วีใน เอ็ม วี ที่มีโชว์ซิกแพคใครโชว์ซิกแพคพูดสิคะ
มีคนเดียวที่
ลุงแม็กลุงแม็ก
โชว์ได้ครับ
มีคนเดียวที่ที่
ลงแม็กลงแม็ก
เออแล้วคุณคิดว่าซิกแพคของคุณจะมัดใจสาวใช่ไหม
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็ถอดเสื้อ
ก็ ก็ได้แหละครับแต่ตอนนี้คงจะไม่ไหว
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ฝากถึงโปรเจกต์ของพวกคุณหน่อยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย ครับอ่ะ
ครับก็
ติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไง
นี่ไหมครับ
ครับผลงานของพวกเรานะครับผมตอนนี้รักต้องการอยู่กับเธอนะครับผมก็ฝากฝากด้วยนะครับอ่าจะมีพวกเราสี่หนุ่มนะครับผมจะจีบสาวในแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็ม วี แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมโหลดถูกไหมครับโหลดทางไหนครับผม
ครับผม ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยที่ดอกจันสี่เก้าสอง หนึ่งเอ้ยสี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งสองเก้าครับผมแล้ว
ค่ะ
ครับ
โทรออกครับ
อ่
ครับ
ยอดครับ
าเออก็ไปดูแล้วกันสไตล์การ
ครับ
ใช่
จีบสาวของพวกเขาก็ถ้าสาวๆคนไหนเจอเขาเข้าไปเงาะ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 อย่างเงี้ยเออคุณก็รู้เลยว่าเขามาจีบ
เฉียบเฉียบ อ่ะผมให้รางวัลคนนี้นะชอบ
เอ้า
ขอคืนด้วยได้ไหม
อ่ะได้แล้วแต่
โอ๊ย
อ่า
ระวังนะหน้ากับหัวเป็นขี้กากอยู่ต้องไปล้างต้องไปล้างแอลกอฮอล์ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
เอาเหรอ
The Fournalist มากๆเลยขอบคุณมาก
รู้อะไรไม่ได้
ครับขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ว่าแต่บอสกับพี่ธัญญาผมรู้ว่าคุณต้องเตรียมอะไรอยู่แน่เลยมีอะไรคะคุณ
ทีเด็ดทีเด็ดเลย
แหมเมื่อกี้เห็นกิฟเนี่ยทำเป็นเขินอายนะแต่ปรากฏว่าให้ดูภาพนี้ก่อนคุณผู้
เนาะ
โอ้ยตายแล้ว
ชม
ใช่ไปดูภาพโอ
โอ้โหสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอ
้ย
วาดลีลาเนี่ยแต่ล้มครับ
เออนี่ไม่รู้นะเต้นกับหนุ่มบี้เนี่ยขาเขออ่อนแรงอ่อนระทวยมาก
เขาเรียกขาหลอย
โอ้โห
อร่อยอร่อย
โอ้ โห
กิฟแต่ว่าหนีบขาเก่งมากเลยอะ
เขาเรียกว่าขาหลอยคุณ ขาหลอยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าอยากรู้จริงๆว่า
นะ
เป็นยังไงอะเจ็บไหมเจ็บไหม
ใช่ใช่อ่ะพักกันแป๊บนึงค่ะ
พักกันแป๊บนึงครับ
ตื่นมาคุย